สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายาย
มันจะซื้อที่นอน
ทุกคนนะครับ
ไม่ครับ
นะครับผมอยู่กับช่องน้อยๆครับผมนะโอ๋ดั้มซิ่งนะครับผมนะครับ
ไม่อยู่ครับ อยู่กับช่องโอปิ๊กดึงแปะ
โยคนติดตามเท่าไหร่ โย คนติดตามเท่าไหร่
เยอะกว่าพ่อมึง
นะครับผม
หมื่นกว่าแล้วพี่โออ่ะ
นะครับก็โอ้หมื่นกว่าจริงนี่ทำไม่ถึงกี่ดีพี่สามปีแล้วเนาะ
หมื่นหกแล้ว
นะครับก็ตอนนี้ก็ ผมต้องวันนี้ขอหยุดลาทำกับข้าวครับวันนี้หนึ่งวันครับผมนะครับเนื่องจากมือแตกครับผม นะครับ โอ้แซกกระบะจน
กวนตีน
มือแตกหมดเลย แตกหนึ่งครับวันนี้นะครับมือแตกหนึ่งนะครับผมนี่
กวนตีน
นะครับก็ อาจารย์ชูก็หว่านแหนะครับได้ปลานิลมา
ไม่ได้กวนนอนไม่หลับเลยไง
ประมาณกิโลครับอาจารย์วันนี้
สิบตัวมั้ง
ได้ สิบตัวกิโลครับ
เออโลนึงก็สิบขีดนะพี่
ประมาณสองโล
ประมาณสองโลครับผมนะครับได้มาก็ทอดคือเก่าครับน้ำมันเราเยอะครับผมนะครับ
อ่าเรา
มีทั้งเบนซินโซล่า
ฮะพอพอเลิกถึงดีเซลพอแล้วพอพอ พี่โดนไปสองดอก
โซล่าแก๊สโซฮอล์
แก๊สออไม่เอานะอ้วกเลยทันทีนะครับเป็นเบนซินอ่ะ
ผมเติมน้ำมันเมื่อเช้าสองร้อย
ข้าวทอดไปข้าวเช้าครับ
มันใส่แป๊บเดียวเองไหม ไปถึงหนึ่งที่ป่ะ
น้ำมันมันจะสามสิบบาทแล้วเจ้านาย
ไอ้สัสห้องไม่ได้เองเลย
<laughs>
ผมเล่นไอ้เจ้าปั๊มไม่ถึงอันนี้เนาะมันใส่แป๊บเดียว
นี่กับข้าวเราก็นี่
มีน้ำเงินน้ำเงินตัน
ไอ้เจนไทยมึง
เสียนนท์ตกลงทำอะไรนี่ปลานี่ทำอะไร
รับ
จิ้ม
น้ำพริก
รับพริก
น้ำพริกน้ำพริกอะไร
เอาน้ำ
น้ำพริกลงเรือ
ใช่
รับพริกหรือทำอะไรน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มดีกว่าตำพริกสด
น้ำจิ้มจิ้มดีกว่า
ไม่มีพริกป่นไหม
ไม่อร่อยดิแล้วแต่
พริกป่นเลยง่าย
แก้วบ่ มันจะขาดข้าวคั่วอีกไม่ได้อีก
ไม่ไม่ต้องใส่ข้าวคั่วหรอก
ทำไม่เป็นแบบนั้นผมทำไม่เป็น นี่ครับปลานิลเราเฮ้ย กินปลาจะได้ฉลาดทุกวันครับผมนะครับ นะครับนี่กับข้าว ไหม้แล้วไหม้แล้วเหลา
โอเคครับ
ไหม้แล้ว
ก็ดูหน่อย
ไหม้แล้ว นี่ก็บรรยากาศก็ฝนกำลังแป๊บๆมาครับตอนนี้
ก็ ครับครับไม่แล้วครับ ไม่ก็ไม่ไป
ไม่ใช่ปลาเราใช่ไหมปลาเขา
เราก็กินเหมือนเดิม
ครับ
เรียบร้อยพี่
เออ อาชูมาทำไงแบบไอ้อะไรวะ ไอ้ปลานิลทอดน้ำปลาคือแบบไหนพี่โอ๋ทำไม่เป็นดิ
ใส่น้ำปลาไงคลุกน้ำปลาทอด
ต้มน้ำปลาทอดพี่โอ๋ทำไม่เป็นพวกนี้ไอ้พวกไก่ต้มน้ำปลาพวกปลาไอ้อะไรปลานิลทอดน้ำปลาเนี่ยทำไม่เป็น
คลุกน้ำปลาไงใส่น้ำปลาอย่างเดียว
อ๋อ
ไหน
มันคนละสูตรบ่สูตรแบบไหนเอ้า อะไรไก่ต้มปลาต้มแบบไหน
แต่ต้มน้ำปลาซีอิ๊วดำนิดหนึ่ง
เออ ซีอิ๊วดำ
แล้วก็ น้ำน้ำปลาสิบ สิบสี่ช้อนโต๊ะ
โอ้
โอ้สิบสี่สิบสี่ช้อน
โห สิบสี่ช้อนไม่ใส่หมด
จานไม่ติดเหรอ
ไม่ก็เทงี้ไง
ดูอ่ะ
อะไร
เทแล้วก็เทเลย
อ่า อ๋อเป็นสูตรมีมีสูตรเขาอีกอืม
เราไม่ต้องใส่ ช้อนแค่นิดเดียวเอง
อ๋อสิบสี่ช้อนนะครับอืม จะนอนกัน
นี่แล้วก็ข่าตะไคร้ขมิ้น
ดูครับ เสียธงเสียบอย ฟ้าก็วิบวับมานะครับตอนนี้ ตกก็ตกไม่ตกก็ไม่ตกเออ
ตกก็นอนดิพี่
พออาบน้ำเรียบร้อยเขาก็สบายตัวเนาะ หรือเรากี่คนไม่อาบน้ำมาสี่คน
อาบเลยจ้อ
อาบตอนเช้าผมอาบแล้วผมอาบตอนเช้าเนี่ย
ผมก็เอาเหมือนกัน
นะครับนี่ก็ พริกสดไม่มีดิใช่ไหม ฮะ พริกสดไม่มีดิ
มีดาวมีพริกสดไหม
ไม่มีแกซื้อดิ
ไม่มีเลย
มีป่ะ
มี
เจ้าทำอะไรไอ้พริกแห้งหรือพริกป่นมันพริกป่นไม่มีป่ะ
นี่ผมซื้อมาดิ
ทำน้ำจิ้มจิ้มเลยพี่
เออทำจิ้มจิ้มดีกว่าอืมเอาพริกป่นน้ำปลาพอแล้ว
เอาแล้ว
เออแค่นั้นแหละพอไม่อยากทอดแต่ปลาพอเดี๋ยวทำจิ้มทำแป๊บเดียวแหละ จ้าแล้ว
งั้นผมก็ต้องเก็บอีก
เก็บอะไร
เนี่ยได้ไปแล้วว่าจะตาม
ไม่ต้องตามหรอก เขาจะทำพริกป่นธรรมดาพอแล้วทำเจียวๆง่ายๆแล้วแต่เราอยากกินก็ตำ อยากกินไหม เออเออเออใส่ถุงไปกันนะ
งะงะ
เงาะเงาะอีกแล้ว เงาะอะไรอ่ะ
เงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียนอะไรอยู่
เงาะโรงแรมฮะเงาะโรงแรม
อืม นะครับบรรยากาศครับตอนนี้ฝนก็กำลังวิบวับวิบวับมาแล้วตอนนี้พี่น้องเด้อ
ตกลงว่าฝนหรือฟ้า
ฝนนะครับตกก็ดีครับตกก็ นอนหลับสบายครับผมนะครับ
วันนี้วันไหน พุธพฤหัส
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
เอาหัวมันให้ป๊อปป๊อปป๊อปปั๊ม
วันนี้วันเอ่อวันนี้ใช้เป็นพ่อครัวหนึ่งวันครับวันนี้ เรื่องทอดทอดไว้ใจเหลากับจานธงนะครับเรื่องทอดทอดนะครับยิ่งไม่ไหม้ต้องไว้จานเหลาเลยครับไม่ไหม้นี่ครับผม <laughs> ไหม้ทุกตัวครับ
เอาไม่ไหม้เลย
เอาไม่ไหม้นะครับผมนะครับ
ปลาวานเราหมดแล้วป่ะ
ประมาณ นะ
ยัง หมดแล้ว
เออใช่อยู่
หมดแล้วป่ะ
เดี๋ยวถ้าออยเราเออเราทอด
โรงจาน
เอาไม่น่ามีเด็ประมาณ
หมดแล้วนี่ที่ที่นี่เขาถอดมาสาวกัน
มี มี
เดี๋ยว
พุ่นพุ่น
อืมอืม
ประมาณเนาะ
หมดไหมล่ะ
เอ้ยทอดหมดเลยทั้งถุงยางยางไปตรงนางกระติกอ่ะทอดได้หมดเออแจ๋วกันเลย
เดี๋ยว
ทำไปได้
ให้โตกินคนเดียวเลย
นะ แล้วใครอ่ะใครตอนเช้า <laughs> เฮ้ยหมูอ่ะยังมีเลยหมูอ่ะมันหลายวันเลยเป็นตัวนั้นยังทอดหมดเลยครึ่งอยู่
ลวกกิน หมูสามชั้นอ่ะ
หมูสับ
ไม่หมูที่แก
หมูสามชั้นก็ยังอยู่พี่
เออหมูนั่นน่ะ
เออ
โอ้ผมไม่ได้ย่างกินเนอะ
หมูนั่นน่ะ
แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
ย่างแบบ
เตาก็มีเนาะ
ย่างแบบน้ำตกน้ำตกอ่ะ
อืม ฐานก็มี
เอ้ยกินไม่ลาบอ่ะให้แกซื้อหมูทำให้กิน น้ำตกหมูอ่ะเออน้ำตกหมูเนาะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
ให้แฟนเอาเหล็กปิ้งให้
เออเออ อยากกินหมูทำให้กินลาบอ่ะ น้ำตกหมูเนาะแล้วก็คอหมูย่างทำให้กินถ้าน้ำคอหมูย่างมีน้ำตาลปี๊บไปทำให้กินอยู่
อะไรนะ
น้ำตาลปี๊บซื้อมา
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อร้านนี้ก็ได้
เออเพราะว่าถ้าหมักใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งมันจะมันจะเข้มข้นนิดหนึ่งออกหวานๆอ่ะ
จะเน็ตเน็ต
ใช่เหมือนที่พี่ทำให้คารุนเห็นไหมติดใจไหม
อร่อย
ถ้าหมูมันเยอะก็คะน้าก็ได้มาก็ ไอ้นี่ทำหมูมะนาว
นี่คณะ นี่คณะตรงนี้เยอะ
เออหมูมันไม่ต้องเอาไอ้ต้นใหญ่ๆแล้วต้นเล็กๆอ่ะมันกินง่ายไง
ไอ้นั่นก็มีพี่
อะไร
กระชาก ต้นใหญ่
เออเอามาใส่ใส่ต้มไก่เมือง
สามต้น
สามต้นร้อย
โอ้ นี่สูงขนาดนี้แล้ว
นี่
นี่อยู่นี่
ตรงไหน
อืม
นี่อยู่ในสวน
มีบ่
พี่โอเดินไปมันเห็น
นี่ตรงไหน
พี่ไม่รู้จักนี่เป็นแบบไหนเนี่ย
ตรงไหนเดี๋ยวผมจะไปหาเอา
หักเอาทำไม เขาให้เด็ดนะ
ก็นั่นแหละ
อันนี้ห้าใบอ่ะ
เดี๋ยวเอา
ใบห้าแฉก
บอก
ไม่กี่แฉกอ่ะ
ห้าแฉก
ไม่ได้นับเราเห็นพี่นนท์เดินไปเจอ เต็มเต็ม
เต็มเต็มนะครับอืม
เดินไปดูผักเขา
อืม
ว้าว
ว้าวเลย
กี่ต้นสามบ่
ว้าว
เท่เด้ดิ
ฮะ กี่ต้น
ไอ้ต้นสแลนเขียวๆอ่ะที่จะบังน้ำ
เอ๊ะมันถูกกฎหมายเด้ แต่ต้องแอบๆสักหน่อย
ก็ญาติพี่น้องเขาจะเรียกทั้งหมดนะ
เฮ้ยใครมาหักอะไรของข้าววะ
แล้วเซ็นเป็นสารวัตร
คนไหน
สารวัตร
เซ็น
สารวัตรกำนันด้วย
สารวัตรกำนันคืออะไรวะ อะไรนะเรา
ฮะ
อะไรสารวัตรกำนันวะ
ไม่ใช่สารวัตร
แกเป็นสารวัตรไอ้นั้นอะไรนะ
สารวัตร
สารวัตรหมู่บ้าน
นี่ฮะ
เราเราเราไม่แล้วเราถูกแล้ว
มันไม่ใช่สารวัตรตรงนั้น
เราเองทอดนี่เสร็จเองปิดแก๊สเด้อ แล้วก็นี่เด็ดใส่เลย เพราะว่าน้ำมันมันร้อนแล้วครับ ว้าอาจารย์ ตรง อาจารย์ให้เรา เรียกเฉยๆตกใจทำไมเนาะแค่นี้เนี่ยเพียงโทรศัพท์ทิ้งเลย
ไอ้ ทำอ่ะ
ว้าวทำปลาละพริกนี่คือไป
อืมก็บอกพี่ทำ
เออเออตำไปเดี๋ยวทำให้กินก็ได้พริกแห้งก็ได้ ทำไปกะเพรามันมีมะขามเปียกก็พอแล้ว
ปลาเยอะ
เมื่อเมื่อคืนอ่ะ
เรารถไฟ รถไฟเอาเออรถไฟแล้วใส่ปลานั่นเลย
ปิดเลยปิดไฟเลย
ปลาวานปลาวาน
พยากรณ์อากาศ
โอ้นี่ครับ
มี มากตัวทวนโอ้ย
ไว้วันพรุ่งนี้รอพี่ไว้พรุ่งนี้ไป
ไม่ควรเยอะ
วันนี้ จิ้ม อันนี้พอแล้ว
อ๋อโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้หวานทีครับวันนี้เอา
นั่นแหละ
อือนี่ครับปลานิลของเราคลังปลานิลนะครับนี่
วันนี้หิวข้าว แต่ต้มไก่เมื่อเช้าอร่อย
เฮ้ยอยากกินนี่เนี่ยแปะซะเนี่ย
แต่ไปแบบดะอนุ
ก็ลอง
ปลามันเล็ก
ไม่ก็ทำได้หั่นเป็นทอดแล้วทอดกรอบๆนี่แล้วก็หั่นเป็นท่อนแล้วก็ทำแปะซะถ้ามีเครื่องแกงส้มอ่ะทำได้มะขามเปียกแกงส้ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาไปซื้อเครื่องแกงอ่ะ
เออเออ เออได้เอาแกงส้มอ่ะจะอร่อย
แกงส้วม
จริงๆ ก็แกงส้มแต่เราก็ ก็แปะซะมันทำไม่ยากหรอกแปะซะทอดปลาแค่นี้เองใช่ไหมก็ทำเครื่องแกงใส่ดอกไอ้นะขาวๆเดี๋ยวอะไร อะไรวะดอกแคเออใส่ดอกแคจะอร่อย ดอกแค
ดอกแคเปะซัก
ใช่อร่อยดิ แต่อยากทำนี่ปลาช่อนลุยสวนได้กินเนี่ยจะทำยากมันเครื่องไม่ถึงเอ้า
มันกินยากพี่
มันกินไม่ยากมันก็ปลาทอดคือกันนั่นแหละ
มันลุยไปในสวนกิน
แหมยังขับอยู่ในสวนยังขับได้เลย <laughs> ใจเย็น ก็น้ำจิ้ม ก็ธรรมดาครับวันนี้ก็เอ่อเซนนบอกเลยทำโมนี่ปลารัดพริกครับ
เอาง่ายๆครับ
ง่ายๆก่อนนะครับผมง่ายๆก็ไม่ต้องกินแค่นี้เองใช่ไหม
คนละตัวก็อิ่มแล้ว ปลา
นะครับเอาโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมนะครับ อะไร bye bye ทุกท่านครับเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ฝากติดตามเราเส้นครับผมนะครับ อันนะช่องไหนช่องเสียนนท์นะไฟเตอร์ป่ะ
ครับนมไฟเตอร์ครับ
นะครับเสียนนท์ไฟเตอร์แล้วก็นี่ครับ YouTube ดังระดับโลกครับผมนะครับชูลูกอีสานครับผมนะครับบ๊ายบายครับผมนะครับ
ระดับโลกครับ ระดับระดับโลกผมจะมาคำให้คน